พณท่านนายยามันดูออซิประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยกรุงมอนเตวิเดโอ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุรุกวัยประเทศไทยและสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดและเจริญงอกงามมาตลอดระยะเวลาสี่ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันทั้งยังมีความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีต่อกันเป็นปัจจัยเกื้อหนุนข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความร่วมมือหลากหลายด้านที่มีอยู่จะส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าการเกษตรและการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา เก้านาฬิกาวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์งานบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่ แปดสิบแปด ในการนี้ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เจ้าอาวาสยุคที่สี่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรที่สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสยุคที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธปาภจนบดีจินตากระเถระเจ้าอาวาสยุคที่ห้าและพระศาสนโสพลภานะกะเถระเจ้าอาวาสยุคที่สามโอกาสนี้โปรดให้อัญเชิญพระพุทธรูปประจำวันประสูติและประจำวันเกิดคู่กับพระสถูปพระอัฐิและอัฐิอดีตเจ้าอาวาสทุกยุคออกประดิษฐานด้วย สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนเจริญผลภูลสวัสดิ์ต้นราชสกุลชมพูนุชประสูติแต่หม่อมปุ่นเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสอง ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเอ็ด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สองเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงศึกษาภาษาไทยบาลีสันสกฤตและพระปริยัติธรรมจนแตกฉานมีพระนิพนธ์ตำราและหนังสือสำคัญทางพระพุทธศาสนาซึ่งยังใช้เป็นคู่มือให้กับพระภิกษุสามเณรจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ริเริ่มให้จัดหลักสูตรธรรมศึกษาเป็นหลักสูตรการเรียนพระพุทธศาสนาสำหรับฆราวาสควบคู่ไปกับหลักสูตรนักธรรมของบรรพชิต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอิสริยยศทางพระบรมราชวงศ์และพระสมณะฐานันดรศักดิ์เฉลิมนามพระอัฐิพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินชินวร สิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าขึ้นเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระเสด็จที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ามีพระนามว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์
ที่วัดหนองกง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายปิยะปิจนำ ผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารพิทยุทธโสดากำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ความไม่สงบพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของพลทหารพิทยุทธด้วยทั้งนี้ทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษยังความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้
เช้าวันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีพร้อมมอบประกาศกิตติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาลและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาสายบุรี โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีมีการพัฒนาศักยภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่องอาทิเปิดให้บริการศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมโดยบริษัทเอกชนจำนวน สิบหก เตียง สัปดาห์ละ หก วัน วันละ สาม รอบ ช่วยเพิ่มการเข้าถึงบริการ ลดระยะเวลารอคอย และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ผู้ป่วย ปัจจุบันมีผู้ฟอกไตจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คนดำเนินโครงการเบาหวานหยุดยาได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วม หนึ่งร้อยสอง คน หยุดยาได้ ห้าสิบหก คน ลดยาได้ ยี่สิบสอง คน และมีระดับน้ำตาลสะสมในเลือดลดลง ห้าสิบหก คน นอกจากนี้ยังเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร มีมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล มีห้องศูนย์ควบคุมหลัก และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้มาตรฐาน ใช้เทคโนโลยีช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ โอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์แผนกผู้ป่วยในเพศชายขนาด สี่สิบ เตียง พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาการใช้ยาและสารเสพติด พร้อมทั้งได้มอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยและผู้สูงอายุด้วย ในตอนบ่ายได้ไปติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาจังหวัดยะลาพร้อมมอบประกาศกิตติคุณเครื่องหมายตอบแทนมูลนิธิแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาลและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขายะหา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาได้ขยายบริการด้านศัลยกรรมเปิดบริการห้องผ่าตัดร่วมกับศัลยแพทย์โรงพยาบาลยะลาให้บริการผ่าตัดผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไปศัลยกรรมหลอดเลือดศัลยกรรมเด็กและส่องกล้องทางเดินอาหารรวมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนดำเนินโครงการเบาหวานวิถีใหม่มีผู้เข้ารับบริการในคลินิก เอ็น ซี ดี หนึ่งร้อยสามสิบ คนมีระดับน้ำตาลสะสมในเลือดน้อยกว่า เจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า คน ปรับยาได้ ยี่สิบสาม คน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งผลิตยาสมุนไพรสนับสนุนการใช้ยาภายในเครือข่ายบริการสาธารณสุขจังหวัดยะลา โอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารยาหาเปี่ยมสุขพร้อมมอบถุงพระราชทานณอาคารผู้ป่วยในหญิงและเยี่ยมชมหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์ซึ่งเป็นโครงการพัฒนารูปแบบการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาและสารเสพติดแบบบูรณาการระยะกลางณอาคารมินิธัญรักษ์ขนาด สิบสอง เตียงโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้ารับการบำบัดแบบสมัครใจ หนึ่งร้อยสาม คน
ที่ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ นายสุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดทศวรรษแห่งคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลียซึ่งเป็นผลผลิตจากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีพระราชประสงค์ให้คนไทยได้บริโภคน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพควบคู่กับการสร้างงานสร้างอาชีพและช่วยฟื้นฟูป่าภายในงานจะมีเทศกาลต้นทางผืนป่าปลายทางน้ำมันเมล็ดคาเมเลียการจำหน่ายสินค้าจากร้านในเครือมูลนิธิชัยพัฒนารวมถึงการเปิดตัวน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดและผลิตภัณฑ์พัดพัดคาเมเลียโอลิเฟราแอนด์โกโก้บัตเตอร์โซฟและบอดี้วอชในรูปแบบ Butter Bear Series โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้